สิ่งที่บ่าวแนวประทับใจก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะทุกคนอยู่เขตนอกนะ เป็นเขตนอกแต่ว่าสิ่งที่บ่าวแนวเห็นก็คือมีเซเว่นหรือว่าร้านสะดวกซื้อนั่นเองพี่น้อง มันเป็นไปได้อย่างไรพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาได้เขตทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ว่ามีเซเว่นนะวันนี้ก็มากับบ่าวลาวคือเก่าทั้งคนทุกคนกะมาที่ถามความในใจบ่าวลาวเพิ่นเพิ่นกะนั่นแหละทุกคนคืออย่างที่บอกเนาะกะบ่ค่อยได้เห็นนี่ยังมากมายกะวันนี้ก็พากันมาเบิ่งความเจริญอีกมุมมุมหนึ่งแล้วกันนะอ่ะทุกคนสบายดีพ่อกุ้งสบายดี
สบายดีข่อยกุ้งวัยรุ่นขายฝันเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่งอิหยังก็เลขเจ็ด
เซเว่น แม่นเลขเจ็ด
อ๋อมาเบิ่งเลขเจ็ด
ข้างหลังเจ้าก็
เซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นนะข่อยได้ยินแต่ในเพลงเนาะ
อ๋อ
ข่อยก็ได้แต่ก็มาอยู่นี่ก็เออมันสะดวกสบายคือเพิ่นว่าดีว่ะ
เจ้าเจ้าคิดว่ามันสิมีบ่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ข้างทุ่งนาสิมีเซเว่นเอ้ามันเป็นไปจังไดเอ้านี่นี่เบิ่งฮะสิว่าบ้านนอกก็แม่นเลยเออ
เออว่ะ ถนนมันนอกเนาะ มันนอกได้บ่แม่นในเมืองเลย
แม่น
แต่ว่าเซเว่นนี่มันตั้งมันคือคือมาตั้งในนี่หรือว่ามันเป็นแบบ
นี่แหละคอยสงสัย
ความสะดวกสบายบ่
คอยสงสัยเจ้าคอยก็เลยอยากถามเจ้า
การพัฒนาของเพิ่นเนาะ
ว่าเจ้าก็เคยสงสัยคือข่อยบ่
สงสัยเนาะว่าทั้งที่เปิดแบบเพิ่นเปิดแบบนี้คล้ายๆว่าเพิ่นเปิดแข่งกันหมดเลยแนวใด
สิว่าแข่งกับข่อยว่ามันเกี่ยวกับด้านบริการเดียวกว่าก็คือบ่อนในบริการดีคนก็อาจจะใช้บริการบ่อย
อ๋อ แม่น คือว่าบ่อนนี้มันเหมาะ
น่าจะแต่มันก็บ่เหมาะเลยล่ะ
เพราะว่ามันเป็น มันเป็นสามแยกเด้
อาจจะเป็นไปได้แต่ว่า
เออ
ต้องขามไปทุ่งนาเด้
อ๋อหรือว่าอนาคตอนาคตข้างหน้าสิมีรีสอร์ทหรือเปล่า
ทุ่งนาเลยล่ะ หรือว่าเขาจะมองเห็นอนาคต่
แม น
จะอาจจะเป็นไปได้เนาะ
เพราะว่าได้เพราะว่าตรงนี้เป็นเป็นทุ่งนาก็ตามแต่ว่าทุ่งนาที่เพิ่นบุกเบิกเด้
อื ม
เพิ่นบุกเบิกคือแบบบ่ฮู้ว่าอนาคตเพิ่นสิเฮ็ดหยังอะนะแต่ว่า
เหมือนมันทุกคนอันนี้คือร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านเซเว่นนะ
เซเว่นร้านเลขเจ็ด
มันอะ ที่แปลกใจก็คือว่ามันคือมาอยู่ในซอกหลืบหรือว่ามาอยู่ในสถานที่ที่แบบมันสิมีคนเขาแต่ว่าคนเขาหลายเนาะแปลกใจกันเออทั้งๆที่มันบ่ได้เจริญปานใดเด้
คนเขาหลาย แม่นแม่น
เนี่ย
มันบ่ได้อยู่ติดมันบ่ได้อยู่ติดทางทางเลขหลักอะนะ
ก็คือทาง บ่ติดทางใหญ่ แม่นบ่ได้อยู่ติดทางใหญ่ก็คือมันอยู่ในซอย
เขาคือบ่ไปซื้อร้านค้าเขาคือมาซื้อเซเว่น
ก็นี่แหละประเด็นความหมายคืออยู่ตรงนี้
อ๋อ
ความสะดวกสบายก็ค่อยว่าแหละ
อย่างที่ในเพลงที่เขาบอกว่าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ
อ่า โอ้ได้นั่นบ่
โอ้นี่เขาว่าแนวนี้อะไรอย่างเนี้ยฮะ
เอาเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะแต่ละจุดเนาะแต่ละจุดว่ามันสิมีหลายปานใดแหละมันสิระยะห่างนี่ประมาณใดมันก็บ่ได้มีแค่เซเว่นนะซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีนะ
เออไปเบิ่ง แม่นแม่น แม่น ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มี
แม่นติดติดกันมันแม่นบ่ล่ะไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลย
ไปไป
อ่ะทุกคนไปกันเลยเอาทุกคนตอนนี้วันแนวกับเบ้ากุ้งกับมาฮอดเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เป็น ร้านอิหยังเบ้ากุ้ง ซีเจ
ซีเจ
อ่ นี่ทุกคนเป็นร้าน ซี เจ นะ
ซี เจ มอ
ซี เจ นี่มีเบียร์ลาวพร้อมเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นซีเจ
มีเบียร์ลาวขายได้
นี่มีเบียร์ลาว
เออเจ้าบอกคงจะรู้สึกจังไดกับร้านที่มันติดติดกันและอยู่ในเขตชุมชนอยู่ในบ้านนอกนะบ่ได้อยู่ในข้างถนนใหญ่นะบ่ได้อยู่หน้าถนนใหญ่นะเออ
นี่แหละ
มันมันมัน
ความเจริญข้อยว่าเดะ
มันจะเลื่อนเกินไปหรือเปล่าบอกกุ้ง
แม่ ข้อยก็ว่าอยู่
ฮะแต่บางบางประเทศบางจุดนี่แทบจะบ่มีเซเว่นใส่นะ
แม่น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 
มีก็มีหน่อยนะ
มีหน่อย
แต่ว่าประเทศไทยเมืองไทยนี่มันคือผุดขึ้นตลอดเลยเซเว่น
ก็คือแบบมันน่าสิเป็นเขตชุมชนนะข้อยว่า
และ
แบบชุมชนนี่มันใหญ่แล้วเพิ่นก็มาตั้งจั่งซี้เดะ
โอ
ข้อยคิดว่าเดะ
้แนวนั้นบ่
แม่น
แต่ปกตินี่ส่วนใหญ่เนาะที่เราเคยเห็นเนาะก็จะเปิดแค่แถวข้างทางทางใหญ่ทางหลัก
แถวทางทางใหญ่ทางใหญ่แม่นทางหลักเส้นหลัก
แต่อันนี้อย่างที่ที่เซเว่นที่ที่ผ่านมากะเป็นอยู่ในข้างทุ่งนาตัว
แม่นแม่นแม่นแต่ตัวนี้อยู่ในชุมชน
ข้างทุ่งนาแต่ ในชุมชนแต่ว่าอันนี้เป็นร้านสะดวกซื้อเป็น ซี เจ เนาะ
แม่นเป็น ซีเจ
ร้านสะดวกซื้อนะทุกคนก็ถือว่าเฮ้ยใกล้เคียงกันคือกันได้
เออก็บ่
สะดวกสบายนะ
แม่นสะดวกสบายมีครบคือกัน
แต่ว่าตัวนี้ต้นต้นนี้จะใหญ่กว่า
ตัวนี้จะมีครบกว่า
จะมีครบกว่าจะมีเบียร์ลาวขายของนะทุกคนในบรรยากาศนะแต่ว่าคนก็อาจจะบ่ค่อยหลายปานใดหลาย
อืม แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวทุกคนสิบ่เชื่อเดี๋ยวจะแพนกล้องไปมันเป็นชุมชนนะ
อืม
เป็นหมู่บ้านเป็นในเป็นในซอยว่าซั่นเถาะ
เป็นหมู่บ้าน แม่นไปในซอกในซอย
ในซอกในซอย
คันแม่นผู้บ่รู้ก็บ่จักนะเขามานะ
ป่าว่าว่ามันมีอยู่นี่จริงๆบ่คุ้งฮู้บ่ตอนแรก
แม่ ว่ามันมี ซี เจ บ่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 
บ่ฮู้เลยเนาะเออ
เจ้าพาข้อยมาข้อยยังงงเลยว่าเขามาในซอกในซอยมันมีได้แนวใดหั้นน่ะ
ว่า มันเป็นไปได้อย่างไรเนาะ
แม่น
นี่แหละความเจริญของเมืองไทยเอ้าเดี๋ยวหลายคนอยู่บริษัทเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะ
เออ อ๋อ
ไปเบิ่งกันนะเซเว่นมาอยู่ในซอยนี่มันจะมีหลายประมาณใดอ่ะที่แน่ๆมีละสองมีแหละเซเว่นหนึ่งแล้วก็ซีเจหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น ซีเจ หนึ่ง
เอาทุกคนเดียวไปเบิ่งกันเลยไป
ไป
ดูนะทุกคนนี่หลายๆคนอาจจะบ่เชื่อเจ้าสู้เจ้าเบิ่งนะมันอยู่ใน
มีตลาดนำว่ะ
อันนี้มันเป็นตลาดน้อยๆนะบอกคุณนะ
แม่นแม่น
มันสะดวกสบายคอยยังบอกเจ้า
สะดวกสบายว่ะ
คอยบอกเลยว่า
เออเปิดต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 ิดกันเลยว่ะ
เซเว่นติดๆกันแบบนี้เจ้าแปลกใจบอกว่ามันจะขายได้บอก <laughs> มันสะดวกสบายกันแค่ออกมาจากห้องพักก็เจอเซเว่นแล้ว
มันก็
มันสะดวกสบายเกินไปบ่
ก็ที่เพิ่นจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่แหละข้อยว่า มันก็น่าสิมีความ
นี่แหละ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่นก็นี่แหละเพิ่นสิได้ขายคือตอนนี้แหละ
เป็นไง เจ้าหิวข้าวตอนนี้เจ้าออกมาซื้อได้
แม่นแม่น
มันขักว่าเจ้าไปประหลาดใจบอกว่าเอ้ยมันบ่เจ๊งบอกว่าเปิดติดติดกันเลยเออห่างกันบ่ห่างกันบ่กิโลเอง
อ๋อ บ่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  บ่น่าเจ๊งเนาะเพราะว่า การแบบบุคลากรเพิ่นหลาย
โอ้แต่ว่าบ่อนเพิ่นเปิดเพิ่นก็บ่ได้เลือกสถานที่นะ
แม่นแม่นบ่เลือกบ่เลือก
บ่ได้เลือกนะว่าเฮ้ยมันต้องเป็นสถานที่ที่มีรถหลายเป็นสถานที่ที่ว่าบางบ่อนเห็นบอกอยู่ทุ่งนาก็ยังเปิด
แม่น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 อันนี้ก็อยู่ในชุมชนเด้นี่
ข้างทุ่งนาก็ยังเปิด เอออยู่ชุมชนชุมชนกับชุมชนบ่ได้ใหญ่
แม่นแม่น
และอีกอย่างชุมชนนี่กะร้าน ซี เจ ที่เฮามาเหมือนกันก็มีซี
แม่นแม่น
เจ อีก แล้วก็มามีเซเว่นอีก
แม่น
มันน่าแปลกใจนะเมืองไทยเนาะว่า
เออ เจ้าบ่แปลกใจบ่ว่า
เออ
เป็นหยังบ่อนใดมีเซเว่นบ่อนนั้นจังอยากมี ซี เจ
ก็นี่แหละมันเปิดอยู่นำกัน แต่ว่าคนก็หลายคู่อัน
แม่น
เออ
นี่คนหลังเขาหลังเขา
นี่แหละเขาเรียกว่าความสะดวกสบาย
อืม
ทางด้านบริการเนาะ
แม่
คือว่าบอกแหละว่าเกี่ยวกับในคมนาคมนี่ด้านบริการของเพื่อนนี่ดี
ดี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 
นะ สุดยอดจริง ๆ นะทุกคน เอ้าเดี๋ยวเขาไป
ไป
ให้เบิ้งเขาจะพาไปเบิ้งหลายๆจุดบางบ่อนนะ
ไปเบิ่ง แม่น
ถือว่าเปิดติดๆกันเลยนะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ยังบอกปันใดนะแต่บางจุดนี่หันหน้าใส่กัน
แม่น แม่น
ก็มี
แม่นแม่น
แล้วก็มีอีกบ่อนหนึ่งนะจะมันจะอยู่ในซอกหลีก อีกบ่อนหนึ่งเดี๋ยวพาไปเบิ้งเอาทุกคนเดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยนะเดี๋ยวจะเข้ามือนี่เพราะงานจะมาพาเบิ้งความเจริญและความสะดวกสบายของเมืองไทย
แม่นแม่น
ว่าเมืองไทยนี่สะดวกสบายไปถึงขั้นใดแล้ว
แม่นแม่นแม่น
บอกคุณก็จนแปลกใจเนาะ
มันสะดวกสบายเกินไปเลยได้นี่ค่อยว่านี่
เนาะ
ไป
เอาโอเคไปเลยทุกคนไป